เมืองไทยสวยเนอะ วันนี้นุ่นจะนอนบนเรือครั้งแรกค่ะ ที่ภูเก็ตกับเรือ CAMARA C นุ่นมาภูเก็ตด้วยสายการบินแอร์เอเชีย แล้วก็มาที่ Royal Marina ภูเก็ต เรามีนัดกับเพื่อนค่ะ ชื่อนิโก้นะคะ กับแฟน แล้วเราก็ได้เจอกับเฟรดนะคะ เฟรดนี่ถือว่าเป็นเพื่อนใหม่ของเราเลย แต่เฟรดเนี่ยก็คือจะขึ้นเรือกับเราด้วย ทั้งสองคนเนี่ยเขาทำบริษัทค่ะ ที่ชื่อว่า Asia Global Yachting ค่ะ หรือเรียกสั้นๆว่า เอ จี วาย เธอเห็นแดดแล้วแบบจะเป็นลม ก็คือ goal ของเราวันนี้นะคะ เราจะมาเรือ CAMARA C ซึ่ง CAMARA C เนี่ยจอดอยู่ทางข้างนอก เราก็ต้องขึ้นเรือนี้ก่อนอ๋อลำนี้ชื่ออะไรคะ
อ่ามามิวาตาครับผม
นี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
มัมมี่วาตา มัมมี่วาตานี่เป็นชื่อเรือนะคะ ก็ตื่นเต้นนะไม่ได้มาภูเก็ตตั้งเกือบสามปีแน่ รู้สึกว่าปีเนี้ยที่ที่มานี่คือคนจะเยอะมาก แล้วก็นักท่องเที่ยวเยอะ นักท่องเที่ยวต่างชาติก็กลับเข้ามาเยอะแล้วด้วยนะคะ ไปเดี๋ยวก็จะไปดูความงามของภูเก็ตกันเนอะ
You look at me like you know something I don't. It's almost like you see where this thing's gonna
เธอฉันเห็นข้างในมีของกิน หิวปะ
And well, I think you
CAMARA C เนี่ยเขาอยู่กลางทะเล เราก็ต้องขึ้นเรือเล็กก่อน ด้วยเรือที่แบบคลาสสิกมากนะคะ มามิวาทาค่ะ เป็นเรือลำเล็กลำนี้นะคะ ที่สร้างตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าห้าสี่ สวยมากๆเลย แล้วก็แบบมีความคลาสสิกค่ะ แล้วก็การตกแต่งเนี่ยก็เป็นไม้ทั้งลำเลยด้วย การเดินทางของเรานะคะ ออกจาก Royal Marina ไปขึ้นเรือ CAMARA C ใช้เวลาประมาณ สี่สิบ นาทีค่ะ
I think I like life a little better with you on my mind. Am I in too deep or being naive?
อ่าฮะจากเรือลำนี้นะมัมบี้วาตานะคะ ก็จะพาเราไป CAMARA C จอดอยู่ตรงนี้ค่ะ ถึงแล้วใช้เวลาเท่าไหร่นะ ครึ่งวัน
ไม่เดิน สี่สิบนาทีได้
อ่ะ ประมาณ สี่สิบนาทีจากจากท่าเรือ ที่เห็นข้างหลังนู้นนะคะ ก็คือเกาะรังใหญ่เขาบอกว่าปิดมาหลายปีแล้ว แล้วก็เปิดนะคะ แล้วก็ตรงไหนเป็นรังน้อยนะคะ ข้างหลังค่ะ
รีสอร์ทนะคะ
อ๋อ อันที่เห็นด้านนี้ใช่ไหมคะ
Private Villa
เป็นวิลล่าเป็นเกาะลังน้อย เกาะลังใหญ่ ตอนนี้ก็ก็เริ่มมีแบบคนมามาเล่นเล่นเรียกว่าอะไรนะ
Wake surf
wake surf มาเล่น wake
อย่างนั้นนะคะ
เนี่ยร่วงๆเลย
นี่เนี่ยเนี่ยเล่นไม่เป็นน่ะ แต่ว่าวันนี้จะนอนบนเรือครั้งแรกเลย ลำนี้ เดี๋ยวเราจะนอนลำนี้ CAMARA C
Way past the point of no return. I'm running traffic lights to spend a little time looking into your eyes.
สวัสดีค่ะ พอขึ้นเรือ CAMARA C แล้วนะคะ พวกเราก็เจอกับกัปตันอีริกค่ะ เท่มากเลย เรือ CAMARA C เป็นเรือสัญชาติอังกฤษค่ะ ที่มีอายุกว่า หกสิบ ปีแล้ว สร้างมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าหกหนึ่ง rebuild ใหม่นะคะ เมื่อปี สองพันยี่สิบสอง โอ้แล้วก็ไปมาเนี่ยเกือบทั่วโลกเลยค่ะ เรือก็ยังคงความคลาสสิก แล้วก็ตกแต่งแบบดั้งเดิม แต่ก็ยังดูใหม่มากนะคะ โถงกลางของห้องนั่งเล่นก็สวยมาก เรือลำนี้มีห้องนอนถึง ห้า ห้องนอนเลย ห้องนอนชั้นล่างเนี่ยต้องบอกว่าเรียกว่าการตกแต่งใหม่หรูหราสไตล์ Parisian สีขาว เครื่องอำนวยความสะดวกครบครันเลยค่ะ ห้องครัวโอ้หิวเลย
ครับ
โอ้แกงส้ม
มีแกงส้มแล้วก็มีปลาทอดมะยำมะม่วง
อ๋อค่ะ
ผัดผักเมียง
เริ่มหิว โอเคค่ะ ได้ขอบคุณค่ะ แวะชมแวะชม ครัว ถึงปุ๊บ สะดุดปั๊บเลยจ้ะ อาหารและบริการที่เรือเนี่ยก็ดีมากๆเลย ลูกเรือน่ารักกันทุกคนเลยค่ะ คือต้องบอกว่าก่อนที่เราจะมีการเดินทางเนี่ย ทาง เอ จี วาย เนี่ยเขาก็จะสอบถามเรามาก่อนเลยว่า มีใครทานอะไรได้บ้าง มีใครไม่ทานอาหารประเภทไหน หรือต้องการอาหารอะไรเราสามารถ request ได้หมดเลย รวมทั้งเครื่องดื่มด้วยนะคะค่ะ แล้วก็ยังมีเซอร์ไพรส์พิเศษให้นุ่นด้วย ว้าว
Special. Oh, they see your husband come.
Your husband come. Oh my god Oh my god นี่
Oh my god.
เมื่อกี้ไม่เห็น
What did you
ด้วย คือ คือต้องบอกว่าพิเศษมาก ๆ เพราะว่าวันนี้เป็นวันวาเลนไทน์แต่ว่ามาคนเดียวเนอะ <laughs> คุณปิติไม่ได้มาด้วยนะคะ ก็เลยแบบเตรียมพิเศษมาให้เลยเพราะคราวนี้เป็นห้องเราเย้มีดอกไม้ด้วย น่ารักมากเลยอ่ะ
Saddle up and ride till we crossing the line. We so champions. We know how to make it rain in the bedroom. We don't need a club, got our own groove. Coming at the same time, yeah. You don't got the time for us. When we make it rain in the bedroom, we don't tell us.
หลังจากทานข้าวเสร็จแล้วเราก็ต้องลานิโคกับแฟนก่อน เพราะเขาจะขึ้นเรือมามิวาทากลับก่อนนะ เพราะว่าต้องไปทำงานต่อส่วนเราก็จะได้เดินทางกันไปต่อค่ะ เมื่อเพื่อนไปแล้วนะคะ เราก็ต้องออกเดินทางกันต่อค่ะ วันนี้กัปตันอีริกนะคะ บอกกับเราว่าจะพาไปบริเวณเกาะยาวน้อย และบริเวณเกาะห้องพังงาค่ะ โดยใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมงกว่าๆ
Here we go again, you think by now I know better. Locked in my head, romanticizing forever. Last love I found, knees met the ground and all my roses died. Swore I was through, but looking at you, I think I changed my mind. Yeah, let's fall in love for the fun of it.
บนเรือ CAMARA C นะคะ ก็จะพาเข้าไปดูข้างใน เพราะว่าการตกแต่งเขาอะสวยมากเลยอะปึ๊บเข้ามาดูพร้อมๆกัน สิ่งที่ประทับใจแรกเลยนี่คือนาฬิกา Hermes นะคะเขาบอกว่าเป็นของ original เลย เพราะเรือลำนี้เนี่ย CAMARA C เอ่ออยู่มาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าหกหนึ่ง ก็ประมาณ เจ็ดสิบ ปีแล้วนะคะ ก็เขาบอกว่าทุกอย่างการออกแบบนี่คือเป็นของแบบ original ทั้งนั้นเลยเขาบอกว่ามันจะมีสมุดเยี่ยมที่แบบเหมือนซูเปอร์สตาร์นักร้องนักแสดงอย่างเงี้ยมาที่เรือลำนี้อยู่ตลอดนี่
วิด
นี่
นี่
เดวิดเก่า
เดวิด
อ๋อเดวิดวีตอนนี้อ๋อเนี่ยเหรอ นี่ค่ะเราก็มีเซ็นเอาไว้ด้วย ตั้งแต่ปีเอ่อ December ยี่สิบสอง หนึ่งเก้าแปดห้า ตอนนู้นห้าขวบ เมื่อกี้หนึ่งเก้า หนึ่งเก้าแปดห้า อันนี้หนึ่งเก้าแปดหก Thank you CAMARA C นี่เป็นรูปเรือ original นะคะ ก็คือเหมือนเดิมเลยอ่ะโอ้สวย คือเยอะมาก แล้วก็เขาก็เก็บมาอย่างดีมากๆเลยด้วย ซึ่งมีทั้งหมดสองเล่ม แล้วก็บอกว่าแบบมีร็อกสตาร์ rock star ที่มาเต็มเลย อ่ะ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณเอ่อที่พักผ่อนแล้วก็มีแอร์ด้วย แต่ที่ประทับใจอีกอันนึงเนี่ยจะเป็นบริเวณห้องนอนสามห้องนอนฝั่งด้านนี้นะคะ มันน่ารักมากๆเลยเพราะว่ามันออกแบบเป็นแบบสีขาว แล้วก็ให้ความรู้สึกเหมือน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 ผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เป็นสไตล์ยังไง ไปดูพร้อมกันค่ะ
Life, oh, won't you be my
เขาบอกว่ารูปเรือที่เป็น วาดลายดินสอเนี่ยค่ะเส้นดินสอเนี่ยก็เป็น original เลยด้วย สวยจังเลยอ่ะนี่นี่นี่ มีฝากุ้งฝาพืชเต็มไปหมดเลยทุกอย่างเป็น original หมดเลยฝั่งด้านนี้มีสามห้องคือการแต่ง การแต่ง <laughs> บอกการแต่งตัวการแต่งห้องเขาก็ให้ความรู้สึกเหมือนเป็นแบบ Parisian อะ Parisian luxury อยู่ก็แบบรู้สึกสบาย ถึงห้องไม่ได้ใหญ่มากแต่ว่าเออรู้สึกสบายมาก น่ารักไหมน่ารักเนอะ นอนได้สองคนมีห้องน้ำห้องน้ำก็น่ารักมาก อืม ใช่ ห้องน้ำอย่างดี เนาะ
เหมือนกัน
นี่เหมือนกันห้องโจ๊กเกอร์ ห้องน้ำ อุ้ยนี่น่ารักอ่ะ นี่นี่มันเห็นแบบเป็นคู่เลยอ่ะ เพราะเวลาถ้าเราพักผ่อนตอนกลางวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแค่ยืนมองนี่ก็สวยแล้วนะ
กระทะ
มันใกล้กับระดับน้ำทะเลมากเลยเพราะมันอยู่ข้างล่างใช่ไหม
ทั้งทำอะไร
แล้วก็ที่ชอบนี่เป็นรูปใหญ่ นี่ เวลาเรา ลงจากเรือใช่ไหมเราก็จะมีเรือเล็กมารับเรามารับเราออกไปเกาะเล็กๆน้อยๆ โอเคไปดูอีกห้องหนึ่งห้องนี้ก็น่ารัก ก็นอนได้ สองคนหรือสี่คนถ้าตัวเล็กก็ได้สี่เนอะแต่ว่า สองคนก็อาจจะนั่นกว่าก็ทุกห้องก็จะมีสัญลักษณ์ของ ของเรือ CAMARA C หมดเลยห้องนี้มีอ่างด้วยเหรอ
ก็ได้ ใช่
ไหนขอไปดูหน่อยเราไม่ได้นอนห้องนี้ไง เล็ก โอ้มีอ่างด้วย ก็ถือว่าเป็นห้องน้ำที่ใหญ่เนอะ ใหญ่เลยแหละ มีของใช้ทุกอย่างคือในนี้มีครบ พร้อมมาก
โรงแรมห้าดาวเลย
ๆหกดาวเลยอะตอนเนี้ย นี่ห้องนี้คือห้องนอน Master Bedroom นะคะ ก็เป็นห้องที่นุ่นนอนนี่แหละ ค่ะห้องนี้ก็ก็ใหญ่สุดแล้วก็มุมมองของห้องนี้เนี่ยก็จะเห็นรอบเลย นี่ แล้วก็ข้างหน้าตรงนี้ก็จะเห็นเป็นอุปกรณ์ กิจกรรมทางน้ำ ซึ่งไม่ทำเลย แก๊งนี้ไม่มีใครทำอะไรเลยแล้วก็มีชั้นหนังสือให้ ทุกๆห้องเนาะเหมือนจะมีชั้นหนังสือกันหมดเลยอะแล้วก็เอาไว้แบบดู ไปค่ะไปหากัปตันกัน ฮัลโหลอีริก กัปตันอีริกค่ะ
Hi, how are you?
ต้องบอกเลยว่าทั้งหมดอุปกรณ์ทั้งหมดนี่เป็นของเก่าหมดเลยเนอะ
ใช่
ใช่ปะนี่ดูที่บังคับสิ It's original
Yeah.
อ๋ออืม อันนี้มาอย่างนี้ก็ต้องอย่างนี้ปะ ห้องสวยเนอะ เห็นแบบวิวหมดเลยอะ
ใช่
ตรงนี้ก็แอบสงสัยอยู่ว่าคืออะไร เขาบอกว่าเป็นธง เอาไว้สื่อสารกับเอ่อเรือที่แบบสวนไปสวนมาปะ
ด้วยใช่
ใช่ไหมแล้วก็จะได้แบบสื่อสารกันได้ เขาก็จะมีภาษาของของการเดินเรือ
ใช่ใช่ ใช่
อืม
แต่เป็นใช้ธงแทน
ดูดิ
Hooked on you, baby, you're golden. Time moves, I never noticed. Just can't get enough. Got me wonderstruck.
เกาะ เกาะห้อง เกาะเรือนี่แหละ
ก็
ก็ถ้าปล่อยผมมาก็พังค่ะ นี่เรียกว่า
นี่คือเกาะห้องพังงา
เกาะห้อง ก็ที่เขาบอกเมื่อกี้นี่แหละ จำสิ เราผ่านเกาะห้องพังงามาแล้วนะคะ จุดต่อไปที่เราจะไปเนี่ยก็จะเป็นเขาตะปูใช่ปะถูกไหมถูกเนอะก็หรือที่ทุกคนน่ะจะเรียกว่าเป็นเขาเจมส์บอนด์นะคะ ก็เป็นที่ที่เจมส์บอนด์มาถ่ายที่เมืองไทยนี้ด้วย นุ่นเคยมานานแล้วอ่ะกับรายการที่นี่หมอชิดกับพี่ดูพี่ลิงอะค่ะโอ้ยไม่รู้จะกี่ปีเลยอ่ะน่าจะต้องมีแบบสิบปีแล้วอะไรเงี้ย ก็ยังถือว่าสวยแต่เขาบอกว่าน้ำตรงเนี้ยมันจะไม่ได้ใสมาก เพราะว่าเขาบอกว่าในจังหวัดพังงาเองเนี่ยจะมีป่าชายเลนค่อนข้างเยอะ ก็เลยน้ำจะไม่ใสเท่าไหร่นะคะ ปัญหาของคน ปัญหาของคนผมยาวก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วตอนนี้คือยาวมาก ขอส่องกระจกหน่อยนะคะตากล้อง ไทยสวยเนอะ ตอนเนี้ยถ้าเราอยู่ตรงกลางอ่ะล้อมรอบด้วยเขาเล็กๆหมดเลยอะ คราวนี้เป็นการเที่ยวที่เราแบบ ไม่รู้อะไรเลยเหมือนกัน รู้ว่าเราจะมาภูเก็ต นะคะแอร์เอเชียพามา ภูเก็ต แล้วก็จะมาลงเรือ CAMARA C คือรู้แค่นี้ ส่วนแผนของบนเรือจะไปที่ไหนอย่างเงี้ย คือไม่รู้เลย อุ้ยมีน้ำด้วย ที่นี่ <laughs> เรียกว่าเป็นเกาะเล็กๆที่มีหิน งอกหินย้อย แล้วก็จะมีน้ำค้าง อุ้ยด้านนี้สิ อยู่ข้างหน้าตรงนี้เลยนี่นี่นี่คือ เขาตะปูก็คือเขาเจมส์บอนด์นะคะ ที่บอกว่าเขามีมาถ่ายก็คือที่นี่เลย ปกติจะมองเห็นแต่อีกมุมหนึ่งค่ะ มองจากบนบกด้านด้านไหนก็ไม่รู้สักอันหนึ่งอะ
Take me on a trip around the moon. You add shooting stars to all my blue.
เขาตะปู เห็นไหมนู่น
ฝั่งนี้ แล้วก็มีเขาอะไรนะพี่บอกเขาพิงกัน
เขาตะปู
มีเขาตะตะปูแล้วเขาพิงกันพิงกันตรงนี้
Stuck in a static forever, telling myself it could be enough. You were burning like a summer in my heart till you found another northern star, following a lover right out of my ocean. And I was broken, but you know what they say, time's got a good way of healing. I'm back on my feet and I'm happier than ever, like I never thought forever was you. My skies are blue, dancing kind of weather back together like I wasn't into. Thought I was doomed, but I moved through the heartache mood. I don't care what you do. I'm happier than ever, so much better without you, without you, without you. Happier without you. Picking up the pieces of a dream. Every little thing I thought we'd be. Learning how to let go of all the ways you burned me. And I was hurting, but you know.
วันแรกนะคะกับเรือ CAMARA C นะคะ คือ เวลาที่นุ่นชอบที่สุดเนี่ยจะเป็นตอนเย็นพระอาทิตย์ตกแล้วก็เป็นในช่วงเช้า ซึ่งวันนี้ก็พระอาทิตย์ตกคือดวงใหญ่มาก ตอนแรกคือแทบไม่เห็นแล้ว เพราะว่ามีเมฆค่อนข้างเยอะ แต่ว่าพอหลุดจากเมฆมาค่ะ คือดวงใหญ่มาก สวยมากๆเลยค่ะ แล้วก็พอพอตกแล้วเนี่ยก็ยังมีแบบให้แสงเป็นวานิลานิดหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ ก็ในทุกๆวันในทุกๆครั้ง ธรรมชาติมักจะแบบไม่เหมือนเดิมอยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ยค่ะ มันก็เลยทำให้เสน่ห์ของการท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติเนี่ย เป็นอะไรที่ทุกคนแบบอยากเห็นในทุกๆวัน แต่ด้วยความที่แบบเวลาเราก็ไม่ได้เพียงพอ มันก็เลยเหมือน มาเท่าที่เราจำเป็นหรือว่ามีเวลาเท่านั้น แต่ถ้าเกิดแบบ อืมมีเวลาเราก็ต้องการพักผ่อนจริงๆ ก็ยังอยากแนะนำเหมือนทุกๆ ครั้งว่าอยากให้ทุกคนหาเวลาได้มาพักผ่อนฮิวใจให้ตัวเองฮิวร่างกายให้ตัวเองทานอาหารอร่อยๆ แล้วก็คืนนี้ก็จะเป็นคืนแรกที่นุ่นจะนอนบนเรือด้วย CAMARA C นะคะ โอ้ยห้องแบบมีสี่ห้าห้องนอนเนอะแต่ว่าเราใช้กันสี่ห้องเลยนะคะ สวยด้วยอ่ะ ขออิ่มเอมกับบรรยากาศก่อน
What you do. I'm happier than ever, so much better without you, without you, without you. Happier without you, without you, without you. Happier without you.
ตื่นมารอพระอาทิตย์ขึ้น น่าจะขึ้นแล้วแต่ว่ายังอยู่หลังเขาอยู่ แล้วก็ วันนี้จะไปที่ไหน เดี๋ยวเอ่อกัปตันเอริกจะดูอีกทีหนึ่ง เพราะเขาจะไม่แบบแบบแบบ plan เป๊ะๆว่าจะไปที่ไหนที่ไหนที่ไหนอะไรเงี้ยเขาจะดูสภาพอากาศด้วย หรืออย่างเมื่อวานเนี่ยเวลาที่จะออกจากเรืออะไรเงี้ยเออจะออกจากเรือ เรือจะออก <laughs> ก็ต้องดูจังดูจังหวะน้ำขึ้นอาจจะอาจต้องรอสิบห้านาทีนะอะไรเงี้ยอืมขึ้นอะนึกว่าอันที่สวยพอมันแบบแบบสว่างเยอะแล้วอะน้ำที่เขาแบบมามันเป็นประกายเลยพอการเดินทางท่องโลกของนุ่นเนี่ย สิ่งที่นุ่นชอบมากที่สุดก็คือ เราจะมารอลุ้นการเปลี่ยนแปลงของธรรมชาติในทุกๆวัน ในแต่ละทริปมันไม่เหมือนกันเลย แล้วมันก็ทำให้เราเหมือนได้เรียนรู้ไปด้วยว่า เออ ธรรมชาติเนี่ยมันได้เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา มันก็ทำให้เราเหมือนแบบเข้าใจธรรมชาติมากขึ้น เข้าใจตัวเราเองมากขึ้นด้วยค่ะเกาะโรย เธอเธอ เราอ่ะจะพาไปเกาะลับ อยู่ที่พังงา เพราะว่ามันไม่มีคนเลยตอนนี้คือ CAMARA C นะคะจอดอยู่ตรงนี้คือไม่มีใครเลย ไม่มีเรือลำอื่นเลย เกาะที่เราจะไปอยู่ข้างหน้าตรงนี้นะคะ ก็คือเกาะโรยค่ะ เกาะโรยก็จะมีเอ่อมีพื้นที่ที่เป็น ชายหาดที่เป็นแบบมีมีทรายด้วยอะไรเงี้ยไว้ถ่ายรูปได้ด้วยเฮ้ยมันไม่มีใครเลยจริงๆอะ ไม่มีใครเลยเห็นบ้านเนี่ยเนี่ยที่บอกอะค่ะ มีแต่เรือของเราเท่านั้นเลยแล้วถ้าสังเกตเห็นนะคะชุดนุ่นทุกชุดเนี่ยจะต้องมีส่วนผสมของการแบบ พร้อมที่จะคลุมแดดด้วยเพราะว่าเราไม่ได้อยู่บนเรืออย่างเดียวพอเราลงจากเรือเนี่ยเราก็จะต้องใช้เรือเรือยางเนี่ยไปในที่ต่างๆที่เราก็กลัวผิวเสียด้วยด้วยการทำงานที่เราต้องใช้หน้าตาด้วยแต่ก็ไม่ลืมที่จะทากันแดด WORRA นะคะ
เขาจะมี อ่าศพที่ว่าของชาวเลที่ว่าเสียครับก็จะมาฝังไว้บนเขา
อ๋อ
ก็ที่ว่าเขาจะใส่เหมือนโลงไม้แล้วก็เขาจะแอบไว้ในช่องเขา อ๋อช่องหิน แต่เดี๋ยวนี้มันก็ หลายปีมาแล้วครับ
ชาวเลด้วยความเคารพค่ะ
ใช่ แต่ว่าตอนนี้ก็
มีอะไรมาหาพี่จุกนะคะ
อาจจะ เป็นร้อยปีที่ไม่มีแล้วครับ
นี่ก็คือทางเข้าที่เดินเข้าไปในถ้ำ ถ้าพร้อมแล้วก็เข้าไปกันนะคะ ลาคุณลับ เฮ้ยไม่มีใครเลย ไปค่ะ สนนิดนึง ถ้าช่วงที่น้ำขึ้นนะคะมันก็จะขึ้นมาเยอะเลยแต่เราก็สามารถที่จะพายเรือคายักเนี่ยเนี่ยเข้ามาตามขอบไล่ไป อ้อมๆขอบขอบเกาะไป อุ้ยสวย เธอเหมาะกับการถ่ายแฟชั่นมาก ฉันก็ว่าทำไมมันจึกๆเนาะ
หิน มันแหลมนะ
ใช่ มันแหลม
สโลแกน
ไม่เจ็บ ไม่ใช่นุ่น <laughs> จะต้องอ่ะอันนี้นะที่จดจำว่าอันนี้คือเกาะลอย
โรย
เกาะโรย
โรย
โรย
เกาะโรย นะคะนี่คือลากูนแล้ว แม่จะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งเป็นหาด ตรงนี้มันสวยนะมี layer นะ เราจอดเรืออยู่ฝั่งนู้นแล้วก็เดินเลาะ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 ในป่ามาแล้วก็จะมาเจออีกด้านนึงตรงนี้ไม่มีคนเลยอ่ะแต่นึกว่าตรงที่สวยตรงนี้ก็คือจะเป็นแบบ นี่ มันจะเป็น มีเป็นเหมือนวอลเปเปอร์ที่เป็น เขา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 ความสวยของธรรมชาติเนี่ยมันก็อาจจะเหมาะกับคนที่แบบชอบอะไรที่ extreme นิดนึงชอบทำกิจกรรม activity ต่างๆอย่างสมมติมาเกาะเนี่ยควรจะว่ายน้ำค่ะแต่นุ่นเองก็เป็นคนแบบว่ากลัวแดดแล้วก็ว่ายน้ำไม่เก่งก็จะค่อนข้างกลัวในการ ลงน้ำเหมือนกันแต่เป็นคนชอบดูน้ำดูทะเลดูท้องฟ้าดูดาวในเรือนะคะมีอุปกรณ์ที่จะทำกิจกรรมมากมายเลยคือเขามีให้ทุกอย่างเลยค่ะแต่ว่ากลุ่มนี้ไม่มีใครทำอะไรเลยค่ะ แต่ก็ถือว่าแค่นี้เราก็เราก็ happy แล้วก็สุขใจในแบบของเราแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะและที่สำคัญนะคะเพื่อนร่วมเดินทางของนุ่นนะคะก็ส่วนใหญ่เราเดินทางเราก็จะเป็นแบบเพื่อนๆเราที่เราสนิทกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยทำให้แบบการเดินทางสนุกมากขึ้น กับเพื่อนๆนี่แหละค่ะ
Wow. I think you might be right. I'm thinking maybe I'm way past the point of no return. I'm running traffic lights to spend a little time looking into your eyes. Swear I've been aching, I've been waiting for you all my life. This must be what love feels like. You got me high as a satellite.
เวลาผ่านไปเร็วมากๆเลยนะคะสำหรับทริปนี้เนี่ยเป็นทริปกรุงเทพภูเก็ตนะคะ สองวันหนึ่งคืนบนเรือ CAMARA C นะคะซึ่ง CAMARA C อีกทีนึงคือแบบเขามีอายุเยอะแล้วอะไรเงี้ยค่ะตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าหกหนึ่งค่ะก็ถือว่าประทับใจมากๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเดินทางที่บอกไว้ตั้งแต่ต้นเลยเราไม่สามารถรู้เลยว่าวันนี้เราออกเรือไปเราจะไปที่ไหนเพราะว่าต้องรอดูจังหวะของลมของอากาศในแต่ละวันด้วยอันนี้ก็จะเป็นความแบบเอ๊ะวันนี้เราจะทำอะไรเราจะไปที่ไหนเราจะไปเจออะไรแต่ว่าต้องบอกเลยว่าประเทศไทยเนี่ยทางใต้นะคะภูเก็ตพังงากระบี่นี่คือ เกาะสวยมากแล้วก็เยอะมากนะคะและยิ่งถ้าเป็นช่วงที่น้ำใสมากๆเนี่ยก็จะทำให้ทะเลเนี่ยยิ่งสวยขึ้นไปอีกสีน้ำก็จะสีเข้มสวยไปมากกว่านี้อีกนะคะสำหรับทริปนี้นะคะก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ CAMARA C เรือสัญชาติอังกฤษที่แบบ สวยหรู มากๆค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณแอร์เอเชียด้วยนะคะ ที่พานุ่นและ WORRA WORLDWIDE มาถึงภูเก็ตค่ะ ถ้าเกิดว่าใครที่มีเวลาไปเที่ยวนะคะ ก็อยากให้ plan ล่วงหน้าเลย เพราะว่าการที่เราได้เอ่อวางแผนล่วงหน้าเนี่ยจะทำให้การท่องเที่ยวของเราเนี่ยประหยัดมากขึ้น อย่าลืมนะคะ อย่าลืม แอร์เอเชียที่จะพาเราบินไปในทุกๆที่ของเมืองไทย แล้วก็ รอบๆประเทศไทยด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะแอร์เอเชียขอบคุณ CAMARA C ค่ะ happy สุดๆ อาหารอร่อยมาก คนก็ดูแลดีมาก บรรยากาศดีจริงๆว่าประสบความสำเร็จมากกับครั้งแรก ที่มานอนบนเรือ เรือดีๆแบบนี้นะคะ ปีหน้ามาอีก
Psychedelic, maybe it's magic, maybe we're just high, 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 high. One more hit to keep this going on and on. I know that you want me in the morning, looking at me from the point of view. Lightning in a bottle, I've been searching for somebody just like you.